มัดรวมสาวๆคนดังเผยลุคสุดปังต้อนรับวันคริสต์มาสปี สองพันยี่สิบห้า แต่ละคนไม่มีใครยอมใครทำคริสต์มาสปีนี้สดใสมากๆ จะมีใครบ้างนั้นมารับชมกันค่ะ ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนางเอกสาวที่สลัดคราบความสวยมาเป็นกวางเรนเดียร์น้อยสุดน่ารัก เมคอัพจัดเต็มกับเขาเปียสุด cute ที่จะมาเขย่าใจเหล่าหนุ่มๆให้ตกหลุมรัก นี่คงจะเป็นกวางน้อยใบเฟิร์นที่คว้าใจแฟนๆได้อย่างมากมายทีเดียวค่ะ ลิซ่าแบล็คพิงค์ศิลปินสาวระดับโลกที่คริสต์มาสปีนี้ เธอมาเสิร์ฟความฟินให้แฟนๆ ด้วยการเผยภาพต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสส่งท้ายปี สองพันยี่สิบห้า ที่มาด้วยชุดเกาะอกสีชมพู กระโปรงสั้นเป็นริ้วสีแดง น่ารักมาก รอยยิ้มก็สดใส เป็นลุคที่ปังสุดๆไปเลย เดียนาฟรีโป นางเอกสาวสวยที่ปีนี้มาแบบเซอร์ไพรส์สุดๆ กับลุคสุดหวานขี้เล่นในคอนเซปต์ Reindeer in December ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสบอกเลยว่าสดใสดูเพลินตา ลุคนี้สาวเดียนาสวยสะกดมากๆจนแฟนๆแห่กดไลค์และคอมเมนต์ในความน่ารักอย่างล้นหลามเลยล่ะค่ะ ดาวพิมพ์ทอง นักแสดงสาวที่ก็ไม่พลาดจัดเต็มต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสสุดปังในปีนี้ด้วยการโพสต์ภาพที่เจ้าตัวสวมชุดเดรสขาว สวยหวานปนแซ่บเบาๆ รับหน้าหนาวแบบทำถึงสุดๆ แต่งให้เข้ากับธีมไปอีกด้วยการโปรยหิมะบางๆ เป็นเซตที่คนแห่เข้ามากดไลค์กันรัวๆเบียร์เดอะวอยซ์นักร้องสาวสายแซบที่ไม่ว่าคริสต์มาสปีไหนก็ทำเอาแฟนๆ ใจละลายทุกครั้ง อย่างปีนี้เธอก็มาด้วยลุคหวานๆ สวยออร่าราวกับเจ้าหญิง แต่ก็ไม่ทิ้งลายความเซ็กซี่ด้วยชุดเว้าคอลึกสุดๆ หน้าสวยๆ รอยยิ้มหวานๆ ชวนหลงไม่เบา แถมยังโชว์ร้องเพลงหวานๆ ให้ฟังสะกดใจอย่างมาก เชอเอมชยาตนุชนางงามสาวสวยที่ก็ขอวางมงกุฎชั่วคราว มาสวมเขากวางเรนเดียร์ในเทศกาลคริสต์มาสปีนี้ด้วยลุคสุดแซ่บด้วยสีแดงแรงฤทธิ์สวยคม สมตำแหน่งนางงามระดับโลกจริงๆ ฐานยาและน้องลียา ที่มาต้อนรับวันคริสต์มาสปีนี้แบบแพ็คคู่แม่ลูก พร้อมใจกันสลัดลุคเดิมๆ มาสไตล์ girl crush สวยเท่มีเสน่ห์คุณแม่ธัญญามาสวยสุขุม ออร่าตัวแม่พุ่งมากๆ ในขณะที่ลูกสาวน้องลียา มีความแสบสนขี้เล่น เป็นคู่แม่ลูกที่ perfect สุดๆใบเตยอาสยาม แซบยืนหนึ่งก็ต้องเป็นเธอคนนี้เมื่อสาวใบเตย มาอวดภาพเซตวันคริสต์มาสบอกเลยว่าถึงกับตาค้างด้วยความสวยแซบทะลุจอของเธอ คริสต์มาสในหน้าหนาวแต่ใบเตยไม่เคยหนาว สมกับเป็นตัวแม่สั้นเสมอหูเลยละจ้า จีน่าวิรายา นางแบบสาวที่ปีนี้ก็มาแปลกแบบสุดๆ กับคอนเทนต์แบกต้นคริสต์มาสมาตกแต่งแบบทุรักทุเล แต่สุดท้ายก็เสร็จแบบปังๆ แถมแปลงโฉมด้วยลุคคุณหญิงคุณนาย แม้จะนั่งกินไส้กรอกอีสาน แต่ความสวยติดแกรมให้ผ่านฉลุย พลอยชมพู นักร้องสาวสวยสุดแซ่บอีกคน ที่หวนกลับมาแจกความน่ารักสดใส กินคุกกี้แสนอร่อย ในเทศกาลคริสต์มาสทำเอาคนคิดถึงช่วงวัยใสของเธอแบบสุดๆ ลุคนี้สาวพลอยชมพูทำคนใจละลายได้เลยทีเดียว แจนเฮและจริงๆ สองสาวสวยที่ก็คว้าหัวใจแฟนๆ ด้วยลุค winter ภูเขาน้ำแข็งพร้อมแคปชั่น Winter Magic ที่ทำเอาแฟนๆ นั้นเข้ามากดใจให้อย่างล้นหลาม ราวกับโดนต้องมนต์สะกดกันเลยล่ะค่ะ จีน่ายีนานางเอกสาวที่ก็ไม่พลาดเทศกาลสุดพิเศษนี้ เมื่อเธอก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มาเสิร์ฟความจี๊ดด้วยชุดสีแดงสะกดใจ แต่ที่ทำเอาทุกคนต้องใจสั่นก็คือถุงน่องสุดแซ่บเป็น hot girl ที่สวยจึ้งที่สุด